สวัสดีครับใบบุญอิ่มใจ วันนี้พามาชมบรรยากาศยามค่ำหกโมงกว่าๆนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมเจ๊ เสียงแมลงมันร้องนะ ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ สวยงาม อากาศเย็นครับ ไม่ค่อยร้อนนะตอนเย็น บรรยากาศยามเย็นดูสดชื่นดีนะครับ ดวงอาทิตย์ก็ ลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่ก็มีสีแดงเรื่อยๆอ่อนๆ สวยงามครับ ยามเย็น ดวงตะวันตกดินแล้วก็ยังมีแสงสีเหลืองอ่อนๆ สีแดงผสมกันนะครับ สวยงามครับ บวกกับสีฟ้าของท้องฟ้านะครับ สวยงามมากเลยครับ ยามเย็น แล้วก็ พาลูกสาวมาออกกำลังกายด้วยครับ ยามเย็น สนุกไหมครับ สนุกหรือเปล่าคะ ครับ ก็มาออกกำลังกายยามเย็น ได้บรรยากาศดีครับ ยามเย็นครับ โอ้เก่งมาก ได้ออกกำลังกายครับ ดูท้องฟ้ายามเย็นนะครับ สวยงามมาก ดูสดชื่นสายตานะครับ สีฟ้าสีเหลืองอ่อนๆ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ การออกกำลังกายนะครับ อ่า ได้บรรยากาศครับ แข่งกับยายแล้ว สนุกใหญ่เลย ออกกำลังกายคู่กันกับยายนะครับ ได้วิวพอดีเลยครับ เป็นแสงของดวงอาทิตย์ ลับขอบฟ้าไปแล้ว แต่ก็ยังมีแสงสว่างของสีแดงสีเหลืองอ่อนอยู่นะครับ สวยงามมากครับ ยาม ค่ำตอนเย็นๆหกโมงกว่าครับ สำหรับคลิปนี้ใบบุญอิ่มใจ ฝาก กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับคุณยาย
จ้า